เข้าใจพี่น้องดีว่า พี่น้องมามื้อนี้มันต้องการความม่วนซื่น เบียร์การเมืองไปแห้งเรามาม่วนหน้าฮ้านเนาะแม่นบ่ เออ นั่น คนละคนบ่ไปได้บ่ มาม่วนอีกบ่ เออ เนี่ย 28 เท่านั้นรวมพลกันอยู่นี่ล่ะ อันคือสายมักม่วนเฮา
ก็ต้องไปเปลี่ยน เดี๋ยวไปเปลี่ยน
อ่ะ โอเค พร้อมนะ ประจำจุดไปลูก
อ่ะ เดี๋ยวมีซ้อมหลายรอบนะครับ เพื่อความเป๊ะ
อ่ะ มาพร้อมค่ะ อันไฮดรอลิกขึ้น ขึ้น ฝั่งนี้ไม่ขึ้น ฝั่งนู้นขึ้น โอเคค่ะ พอค่ะ
ขอบคุณไปยังเครื่องดื่ม M150 นะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ เครื่องดื่มขายดีอันดับหนึ่งจากบริษัทโอสถสภา แล้วก็กะทิอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลกนะครับ พร้อมด้วยผู้สนับสนุนใหม่ล่าสุดมันมาเลยนะครับ กรีนไบโอนะครับ ผลิตภัณฑ์แชมพูยาสระผมทรีทเมนต์นะครับ ยี่ห้อกรีนไบโอ หรือไบโอนะครับพี่น้องครับ มีขายทุกเซเว่น สินค้าขายดีมาแรงในขณะนี้ แล้วก็มีบูธผู้สนับสนุนวันนี้นะ จากแป้งนะฮะ แป้งไอโอเดิม นี่ไอโอเดิมนะครับ นี่มาบริการพี่น้องนะ โอ้เนี่ย เดี๋ยวเพิ่นสิมาสนับสนุนสาวน้อยเพชรแพง ได้ยินข่าววาจั่งซี้ล่ะ เออ ฤดูกาลหน้าไม่แน่อาจจะมาสนับสนุนสาวน้อยเนาะ พี่ท็อป พี่น้ำเนาะ เออ เอา
เอาแล้วเข้าเพลงเลยนะ เข้าเพลงมา
ขออนุญาตซ้อมนะครับ ก่อนที่จะแสดงจริงนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนไข่ขาวเหล้ากอง แป้งทองแพรวาแบงปี ตั้งอ้อย่อคายไหว้อัญชุลีก่อนขึ้นเวที อย่าพากันลืมกันลง
อย่าลบหลู่วิชาครูบา อย่าเกียจคร้านถือของของทานบ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือ เดี๋ยวมันผิด เดี๋ยวชีวิตตกต่ำคนอื่นคำของสั่ง จึงเอาคำมาใส่ใจเสมอ
ให้ โอมพุทโธอ้อ โอมธรรมะอ้อ โอมสังฆะอ้อ อ้ออะอ้อ อ้อน้อย อ้อใหญ่ อ้อดวงทองเข้า 30 พญาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะทะโมกะลุกรา พุทธาทา พายินดี ณเอ็นดู ณเมตตา ณจงบังเกิดกับลูกกับหลาน กับเหล่าบริวารด้วยเถิด
อย่าลบหลู่วิชาครูบาอาจารย์ อย่าเลียดลายถือของของขลังบ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือ เดี๋ยวมันผิดทีเดียวชีวิต ตกต่ำคันลืมคำสอนสั่ง จื่อเอาจำเอามาใส่ใจเสมอ
ธูปเทียนไข่ขาวเหล้ากอง แป้งอ่อง แพรวาแหวนวี
ขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง ตั้งคอย่ออายไหวอัญชุลี ก่อนขึ้นเวที อย่าพากันลืมกันลง
อ่ะตรงไหลออกตรงไหลออก ตรงไหลออกตรงไหลออก ประมาณนี้แล้วเราก็มือไหว้เข้า อ่ะไปค่ะ
ข่อยคือขนลุกว่าเป็นสีหนังนี่หนังยัง
อ่ะขออีกรอบหนึ่งค่ะอาจารย์
โอ้ขนลุกว่ะ พี่น้องถ่ายคลิปได้เลยนะฮะถ่ายคลิปถ่ายวีดีโอตอนนี้ได้เลยนะครับอยากเก็บภาพลงช่องของได้หมดเลย แล้วก็นะครับตอนที่เข้าประตูมาใหม่ๆนะฮะพี่น้องอยากเก็บภาพเก็บคลิปลง TikTok ลงโซเชียลได้เลยนะครับเขาว่าประตูแรกพี่น้องอาจสิมียังตื่นตกใจกันนะครับพี่น้องถ่ายคลิปนะครับตอนรุดเขามาซื้อบัตรแล้วถ่ายคลิปได้เลยถ่ายคลิปลง TikTok ได้เลยนะครับ
อ่ะตรงฟัง ท็อปฟังท็อป เธอต้องเดินตั้งแต่เขาไหว้
แต่ว่าหลังจากลุกของมาเวทีแล้วนะครับช่วงที่เวลาแสดงนะครับ
ต้องเดินลงตั้งแต่เขาไหว้เข้าใจไหม ต้องเดินลงตั้งแต่เขาไหว้เข้าใจไหมลูก
เป็นช่วงวันนี้เรามีกลุ่มปิดนะครับ
เพราะไม่ได้ทำด้วยเออ
นั่นคือขอสงวนสิทธิ์ไว้ พี่น้องจ้างเอาลงมือหลังนะครับถ่ายได้แต่ว่าเอาลงมาหลังแต่ว่าตอนนี้ถ่ายได้หมดนะผู้ใดอยากถ่ายคลิปใครอยากไหนไลฟ์สดไลฟ์ได้ในตอนนี้ได้เลยนะครับเอื้อนพี่ๆน้องๆเขามาเบิ่งกันได้
แล้วโกด้าส่งเข้าโกด้าฟังเด้อตุงฟังโกด้าส่งเข้านี่คือเดินเข้าเลยเก็ตไหม
ห้องน้ำรถห้องน้ำโทรหาตะเศร้าปิดเคียงโทรศัพท์รับปากอย่างดีพ่อมา
เออลืมไปผู้หญิง
เลยไปได้ห้องน้ำจากยโสธรกำลังเดินทางมาครับอีกประมาณชั่วโมงกว่า
ผู้หญิงฟัง ผู้หญิงฟังเด้อ
ให้พี่น้องนะครับรถห้องน้ำกำลังมา
สะกิดซีเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเนี่ย
ขั้นหนึ่งนัดกันอย่างดี
ที่หันหลังเนี่ย ผู้หญิงฟัง ตอนที่เราเดินสวนลงมาผู้ชายเดินสวนขึ้นถูกไหมมันตัดกันตรงนี้ถูกปะ ถ้างั้นผู้หญิงเดินสวนลงตรงนี้ ปัดมาสวนนี่ ออกไปสวนนู่นผู้ชายจะได้เดินสวนขึ้นจะได้ไม่ตันกันเด้อโอเค
มือว่านมาเพียงสี่ในบ่ายโมงซึมไปหมดแล้วก็ตกไป
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เสียอีก